ลพบุรี สถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี จัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระเกียรติ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันศุกร์ที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีที่บริเวณสระน้ำโรงเรียนบ้านหนองบัว หมู่ที่ สี่ ตำบลคลองเกต อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี สถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง โดยการนำของพันตำรวจเอกนพพลพัฒน์ สิทธิสมบูรณ์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรงพันตำรวจโทมนตรี เล่อิ่ม รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง พันตำรวจโทเสริญราชแก้วปุนทอง สารวัตรอำนวยการสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง พันตำรวจตรี องอาจเนือมศรีเพชร สารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง คุณจุไรรัตน์อมรรุจิ ประธานกรรมการตรวจสอบและติดตามสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง คุณชัยสิทธิ์ล้ออุทัยกรรมการตรวจสอบและติดตามสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง นายสนองท่านสูงเนิน ที่ปรึกษากรรมการตรวจสอบและติดตามสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง คุณดาวรุ่งนพรัตน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองเกต นายสุดใจเจริญดี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่บ้านหนองบัว ข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลคลองเกต ผู้ใหญ่บ้านตำบลคลองเกต ประชาชนตำบลคลองเกต ร่วมกิจกรรม จิตอาสาพัฒนา และปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณริมสระน้ำบ้านหนองบัวหมู่ที่สี่ตำบลคลองเกตอำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บริหารหน่วยงานต่างๆ ประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า หนึ่งร้อย คน เนื่องในโอกาสวันนั้นเป็นมงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการแสดงออกความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ โดยกำลังพลตำรวจสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรงและจิตอาสาของหน่วยงานได้ร่วมกันตัดแต่งต้นไม้เก็บกวาดทำความสะอาดพื้นที่ตัดหญ้าตัดแต่งกิ่งไม้พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบโรงเรียนถนนซอยภายในหมู่บ้านสระน้ำในหมู่บ้านหนองบัวทั้งนี้เพื่อสร้างความรักความสามัคคีรณรงค์สร้างกระแสวัฒนธรรมใหม่กระตุ้นปลูกจิตสำนึกให้ได้รู้จักการมีระเบียบวินัยในตนเองมีจิตสาธารณะในการที่จะช่วยกันรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองมีประชาชนจิตอาสาและชาวบ้านร่วมกิจกรรมวัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสุธาธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักความสมานฉันท์สามัคคีของสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง และคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง ตลอดทั้งหน่วยงานบุคลากร และประชาชนในชุมชน เพื่อเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และทางสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง ได้จัดสถานที่ลงนามถวายพระพรชัยมงคล เพื่อให้คณะผู้บริหารบุคลากร ได้แสดงความจงรักภักดีเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ไว้เพื่ออำนวยความสะดวกความเรียบร้อยแก่ประชาชนที่มาติดต่อราชการอีกด้วย สนองท่านสูงเนิน ผู้สื่อข่าวจังหวัดลพบุรี รายงาน